สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Citroen AX ทะเบียนกไก่รอเรือ 4635 นครสวรรค์นะครับ คันนี้เป็นรถปี 1994 นะครับ สีสันไม่สวยนะครับ แต่รถทรงดีนะครับ รถเล็กน่ารักดีครับ ขับดีเลยครับ ผมทดสอบขับมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ขับมาร่วมๆ200 กิโลปกติเลยครับ เป็นรถเล็กที่น่าใช้เลยนะครับ ถ้าในบรรดารถกระป๋องคันเล็กๆ ผมว่า Citroen AX ขับได้ดีไม่แพ้ใครหรอกครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะฮะ คอนโซลเดิม พวงมาลัยเดิม เบาะเดิม ผ้าเดิมมีปีเป็นเบาะผ้านะครับ ก็จะมีปีตะเข็บแบบนี้นะครับ ติดเครื่องให้ดูนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ รถคันนี้ใช้แก๊สนะครับ และก็น้ำมันนะครับ เดี๋ยวเครื่องให้ชมนะครับ ประหยัดมากครับ เมื่อวานมาจากนครสวรรค์ เติมน้ำมันมาเติมแก๊สมา300หมดไปไม่ถึงครึ่งเลยครับ เครื่องยนต์ดีครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ใช้งานได้อีกนานครับ หารถใช้งานสักคันคุ้มครับ ภาษีกันยา64ไม่ขาดต่อนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ เบาะหลังนะฮะ เบาะหลังตรงนี้พับลงได้นะครับ สามารถใส่ของได้ สายค้าขายก็น่าใช้นะครับ ไปลองขับขี่กันดูครับไฟติดครบนะครับ แอร์เย็นด้วยครับคันนี้ ทำความเร็วได้ดีเลยนะครับ เครื่องยนต์ 1,400 ซีซีนะครับ ประหยัดดีนะครับ เมื่อวานผมทดสอบขับมาจากจังหวัดนครสวรรค์ถึงอยุธยาร่วมๆ200 กิโลปกติดีเลยครับ ช่วงล่างมีดังบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามภาษารถเก่านะครับ แต่ใช้งานได้ดีครับ ทำความเร็วเป็นร้อยสบายๆครับ ขับบนทางหลวงต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะ รถมันทำความเร็วได้เกินที่กฎหมายกำหนด ขับเพลินๆอาจจะโดนจับความเร็วได้นะครับ ถ้ารับสภาพเรื่องสีได้คันนี้ถือว่าตอบโจทย์เรื่องการใช้งานเลยครับ เอาไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอนครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวสุดไม่ดังนะครับ เพลาขับยังดีนะฮะ ขับชิวๆก็เป็นร้อยแล้วครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับรถยนต์ Citroen AX คันนี้ ปัดน้ำฝนก้านเดียวทำงานได้ฉีดน้ำฝนทำงานได้นะครับ แต่ดังนะครับไฟเลี้ยวทุกอย่างติดนะครับ ขอจบรีวิวเท่านี้ครับสวัสดีครับ